สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านมาใน อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ราคาเดียวนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ราคาเดียวเลยนะคะ วันนี้องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญเป็นปี สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี สองห้าศูนย์เจ็ด เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่ง สามร้อย บาทนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เนี่ยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้รายการที่สอง สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สอง สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามเป็นพระเนื้อดินค่ะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อย บาทค่ะ รายการที่สาม สามร้อย บาทนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพใช้ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขไม่ทราบที่ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันสวยๆเลยค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ รอยตัดข้างสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ห้า ด้านหลังมีรอยจานนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างเป็นเนื้อสีเงินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ สวยเดิม รายการนี้รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆนะคะ องค์นี้สภาพใช้เหรียญหล่อโบราณค่ะ ขอบข้างนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ สีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะพี่ สีดำๆนะคะ เป็นคราบลาดำติดด้านหน้ามานะจ๊ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อหนึบๆนะคะพี่ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระ อ่า ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะ เหมือนเป็นนาคปกนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะ นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ ราคาไปต่อกันได้นะคะ รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ สวยเก่านะคะ สภาพยังดูดีอยู่ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหล่อนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ สวยๆเดิมๆ คราบกรุบคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆนะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่สิบสี่แล้วนะ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆสภาพใช้มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสีสวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆหน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ สภาพใช้ค่ะองค์นี้ เก่าๆเขียวๆนะคะ เนื้อสวยแบบนี้เลย ผิวสวย เก่าๆสภาพใช้แบบนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้ารายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆไม่ทราบที่สภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระลีลาเนื้อดินค่ะ องค์นี้ พระลีลาเนื้อดินเก่าๆนะคะ สภาพใช้ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆค่ะ เก่าๆ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระรูป อ่า เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีตัวฉอชิงแบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆ สภาพดี สภาพใช้นะคะ สวยสภาพดี สภาพใช้รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองค่ะ ไม่มีห่วง เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปีสองสี่แปดสองไม่มีห่วงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นพระเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้ค่ะ ทุกคลิปกันเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้านะคะ สวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ สวยๆขอบข้างดูดีแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าแบบนี้ค่ะ ถักเชือกนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักถักเชือกปิดทองเก่ามาสวยๆแบบนี้เลย สวยเก่าเดิมรักสวยๆนะคะ ปิดทองด้านหน้ามา รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีนะคะ ใบหน้าท่านยังชัดเจน นิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆนะคะ มีโค้ดด้านหน้าจ้ะ มีโค้ดด้านหน้านะจ๊ะองค์นี้ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยพร้อมนำขึ้นคอค่ะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะ ไม่มีแกะนะคะ องค์นี้เนี่ยนะ รอยพับชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้นะ สภาพผ่านการใช้งานมารายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมกันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ